สาเหตุของการตื่นตัวของมวลชนในปัจจุบัน สวัสดีพวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน เรายินดีที่จะติดต่อกับพวกคุณทุกคน เราคาดหวังว่าจะมีคนตื่นขึ้นมามากขึ้นในเวลานี้ และเราคาดหวังไว้ เพราะเรารู้ว่าหลายๆคนตื่นขึ้นมาแล้วแต่ก็มีความเชื่อมั่นในใครบางคนหรือบางสิ่งที่อยู่นอกตัวเอง และเรารู้ว่าในที่สุด บุคคลเหล่านี้จะต้องประสบกับวิกฤตแห่งศรัทธา และพวกเขาจะต้องตั้งคำถามถึงความภักดีของพวกเขา อย่างที่เราเคยพูดไปหลายครั้งก่อนหน้านี้คำจำกัดความของการตื่นตัวไม่เกี่ยวข้องกับความรู้และข้อมูล มีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเป็นความรักที่คุณรู้ว่า คุณเป็นเพราะคุณรู้สึกได้ ความรู้สึกมาก่อน สิ่งที่คุณเชื่อต้องเป็นไปตามสิ่งที่คุณรู้สึก และรู้สึกว่าตัวเองเป็นแหล่งที่มาในฐานะความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วมองว่าคนอื่นๆเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือความหมายที่แท้จริงที่จะตื่นขึ้น มีการให้ความสำคัญอย่างมากกับการเชื่อในเหตุการณ์ทฤษฎีสมคบคิดเปลวสุริยะ หรือบุคคลที่มีอำนาจ และสิ่งที่คุณต้องยอมรับในตอนนี้ก็คือ คุณกำลังศรัทธาในบางสิ่งที่อยู่นอกความจริงของตน คุณเป็น ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนเหล่านี้ และเราไม่ได้บอกว่า คุณคนใดที่ได้รับการถ่ายทอดสดในตอนนี้ เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น แต่คุณรู้ดีว่าเรากำลังพูดถึงใคร มีจุดหนึ่งที่ทำให้คนที่เชื่อในสิ่งที่อยู่นอกตัวเอง หรือคนที่อยู่นอกตัวเอง รู้สึกผิดหวังและผิดหวัง มีบางครั้งที่คนที่มองภายนอกตัวเองหยุดชะงัก เพราะเขาตระหนักดีว่า เขาต้องมีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้นในตัวเขาเอง เขาจำเป็นต้องมีบางสิ่งที่เขาสามารถไว้วางใจได้ และเขาจะพบได้ภายในตัวเขาเท่านั้น หัวใจของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะได้เห็นผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเข้ามา และค้นพบว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นใคร ปลุกให้รู้สึกถึงการขยายตัวไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นนิรันดร์ และสามารถพบได้ภายในพวกเขาเท่านั้น การตื่นที่แท้จริงไม่ใช่การตื่นขึ้นทางจิต แต่เป็นการตื่นที่แท้จริงที่เกิดขึ้นทั่วโลกของคุณในขณะนี้ และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมากกว่าปกติ เนื่องจากระบบความเชื่อของผู้คนกำลังพังทลายและจะสลายไปเรื่อยๆ เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง หรือว่ามันเป็นความจริง เพราะคุณรู้สึกว่านั่นคือหนทางที่จะขึ้นไป จากนั้นคุณจะไม่รอให้ดวงอาทิตย์ของคุณส่องแสงจากแสงอาทิตย์ และคุณไม่ได้รอให้ไฟดับที่จะนำประสบการณ์การขึ้นสวรรค์มาให้คุณ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาพบกับความจริง ว่าคุณไม่ต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เพื่อเป็นตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ นั่นคือตอนที่คุณรู้ว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วจริงๆ และในฐานะที่คุณเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆว่า วิญญาณที่ตื่นขึ้นมานั้นมีลักษณะและความรู้สึกอย่างไร คุณก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆอีกมากมาย และถ้าคุณกำลังคิดกับตัวเองในตอนนี้ว่า คุณได้ทำสิ่งนั้น และผู้คนยังไม่ตื่นขึ้นมากับเรา ขอให้คุณอดทน เดี๋ยวก่อนเวลากำลังจะมาถึง และคุณเป็นคนที่ตื่นขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว และกำลังนำเข้าสู่ยุคใหม่นี้ ช่วงเวลาแห่งการตื่นขึ้นครั้งใหญ่คราวนี้ การปรากฏตัวของความศักดิ์สิทธิ์ภายในจำนวนมากผ่านตัวคุณ ช่างเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่ได้มีชีวิตและตื่นอยู่บนแม่ธรณี เราคือ Arcturian Council และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ ขอบคุณบทความจากเฟซคุณกันนธรหัวใจเศรษฐีค่ะ